โอ้เห็ดผออยู่ตลาด อาโธเห็ดปวกพี่น้อง
หนูว่าอยากเห็นเห็ดหยังอะมาตลาดนี่
โพดโพเนอตลาด
ร้อยหนึ่งปนกินกับบ่เบิดจ้า
อืมแซ่บบ่
มันไหม
จ้า
มันเบิด
อืมยังไม่ต้ม
ถุงเท่าไหร่คุณยายนี่
อ้วนเนี่ยบอกถุงละยี่สิบ
อันนี้สองร้อยเนาะ
อันนี้สองร้อย
จ้ะเอาตัวนี้ ทีมงานสายลุยมื้อนี้สิไปลุยใส่เนาะลุยตุน
มาตลาดค่ะ ตลาดธวัชดินแดง
ตลาดธวัชดินแดงพี่น้องมื้อสิมาหากับข้าวกับน้ำเมื่อกินเนาะ
จ้า จ้า จ้า
จ้ะ หลังจากเฮา ไปอบรมมาแล้ว จ้ะ
งานสายลุย
จ้ะ มาตลาด เอาใส่เราทางใดล่ะโอ้เฮาต้องเบิ่งทางนี้ เอาย่างเร็วๆเนี่ยนั่ง จ้า
ตลาด
โอ้เดี๋ยว ขอบ้านไปดอกคอย หวาดเสียว ให้เพื่อนไปซะอืม ไปบ้าน ไปตลาดธวัชดินแดงพี่น้อง ตลาดนี้เพิ่นก็สิขายของบักหลายพี่น้อง ของปลาตลาดของปลาเนาะโอ้เห็ดผอ โอ้เห็ดผออยู่ตลาด ขายเห็ดขายจังไดบุเห็ดผอ
โลละสามร้อยจ้า ถุงละร้อยก็มีจ้า
จ้ะ โลละสามร้อยพี่น้อง เห็ดผออยู่ตะวันตลาด ตลาดธวัชดินแดง ไหน
นี่ละย่ามออกมา
ปาดที่โท
เห็ดปวกก็มีล่ะค่ะ
ปาดโท เห็ดปวกพี่น้อง
หนูว่าอยากเห็นเห็ดหยังอะมาตลาดนี่
โพดโพเนอตลาด
ร้อยหนึ่งปนกินกับบ่เบิดจ้า
โอ้
เห็ดเห็ดอิหยังก็ไปค่ะลืม
อันนี้เท่าไหร่บุญ อ๋อ ตูมเนาะดอกตูม
อุ้ยเฮาเอาเงินร้อยมาซื้อเห็ดไข่มันสิดีกว่าซื้อมาว่า เก็บอยู่ไสอีก
เห็ดปวกเห็ดไข่แล้วก็เห็ด ตับเต่า <laughs> แล้วแต่ผู้มักเนาะแล้วแต่ผู้มักดอก จ้ะ
อย่าไปช่องจอมยากเด้อบาดหมู่เฮา
หลายเนาะ หลายหลายทอจ่องจอมเลย
เออเห็นบ่เฮ็ดอุ่นมีกะลายอุ้ยร้อยหนึงได้บักหลายกว่าบ้านเฮา
บ่อึดติ
นอนลูกพวกแม่เป็นบ้า
แถวบ้านเฮากับบักหลายเนาะ
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว แพงจ้ะแพงแพง
อืม
แพงคือกันจ้ะ
บ้านเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก็บ่สดจังซี่เด้เน่าแล้วเนาะไปหา โอ้ลิ้นร้อย ลิ้นโลละร้อยห้าสิบ หน้ากากหนึ่งร้อยไส้
ไส้อ่อน
ลิ้นร้อยห้าสิบโลหนึ่ง โลหนึ่งก็สิสองลิตร สองลิตรโลนิดนิดเนาะคุณยาย
โอ้เขาเจ้าเอาน้ำหดไว้ละเห็ดพอไหม เห็ดพอเป็นเอาน้ำหดไว้
ออกมาจะมาเอาอยู่
เจ้าคนเก็บมาแต่ใส่นะโอ้บักหอย โอ้ยข่อยว่าแม่นเห็ดพอบักหอยตัวพี่น้อง
ที่นู่นคือหลายแต่ปีนี้
เดี๋ยวมาว่ามัน
ทุกปีบ่มีปานนี้เด้
เนาะ
มันมาแต่ไสหลายเลย
ที่นู่นก็หลายครับ
เขาเจ้าไปเฮ็ดไดเอาคนบ่ได้ปานนี้ คนอีหยังบ่สิได้หลายปานนี้
อันนี้สามถุงห้าสิบโอ้เดี๋ยวสิมาซื้อเอาพริกอยู่
ไปคนไสคือได้หลาย ไปคนไสคือได้หลายค่ะเจ้าเนาะ
ไป ตามทีมงานไปก่อน ปลาดป่าใหญ่พี่น้อง เราอันซ่อน หอกร้อยเดียว อันนี้เป็นเห็ดอัน เห็ดขอนขาวเห็ด หมกโม่หน่อย ปลาสลิด
แต่ว่ามามันได้เอาย่ำนั่น
จะสนใจปลาสลิดบ่
มายำใดเอาย่ำนั่น
โลจังไรเพื่อน
พระเจ้าสองร้อยสี่สิบซ้ำเก่า
อืม
น้องแม่ค่ะ
ราคาเก่าราคาเดิมบ่
ราคาเก่ากับที่เฮาเคยเอาน้ำเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
บ่มีให้ผ่านเลยมายำใดเอาย่ำนั่น
พี่พี่เคยซื้อหม่ำไข่หม่องนี้บ่มันแซ่บบ่
แซ่บซื้อไปเที่ยหนึงอยู่
แซ่บบ่
อืม
หม่ำไหม
จ้า
หม่ำไข่
โตใหญ่โตไข่เนาะปลาสลิดไข่ โลละสองร้อยสี่สิบ ไหนเจ้าสนใจอันใดก็ตุน
หม่ำไข่สำหรับแซ่บบ่อยู่นี่สำหรับ
แซ่บ ส้มปลา
หาผัก
ปลาร้าก็อร่อย
หาผัก
ผักต่างๆ บ่ย่างโค้งไปพุ่นบ่น้อม
ใช่ เดี๋ยวแม่น้อมเราไปเบิ่งอันนั้น
เบิ่งหยังเพิ่นเบิ่งหยัง
เบิ่งง่ายๆ ไปห้องโกงทาง
น้อม ตลาดสดน่าซื้อ
มันเป็นเด็ก นี่คือดีเลยใส่
เจ้าสิ เออ ไปใส่ออมหยังก่อ นมหมูติ
อันนี้อันละจักบาทจ้ะ
ดอกผักก็งาม
ดอกอันนี้ขายเท่าไหร่ โลละร้อย
หัวเท่าไหร่ก็ตุน
โลละร้อย หัวหนึ่งก็ประมาณสามสิบนี่นะ
อืม
ก็ธรรมดาขีด
อืม
เออ เอาอยู่นี่สดเลยนะ
เห็นเครื่องประดับบ่ได้เด้ผู้หนึ่ง เห็นเครื่องประดับแล้วแว่เลย
ห้ามกาย
อืม
สิ้นแห้ง
จ้ะ
มันเป็นโมงจะย่ำเริ่ม
บ่ายสามกว่าแล้วจ้ะบ่ายสามครึ่ง
ขึ้นหนาเป็นโล่งลมเลยเนาะ
เขาเจ้าขายยังมาแรง อันนี้
นี่ซื้อแบบนี้ยังสิไข่ก็ห้องไปซื้อนั่น
หูหมู
ก็ต้มแล้ว
แล้วแล้วแต่ผู้มัก
แว่นตา
บางคนก็อยาก
เอาไปเฮ็ดของ
ฮะ
หมออาหาร
เจ้ามาว่างขาย
โอ้มะนาว
อันนี้ของบ้านเฮาเนาะนี่เนาะ ผักขี้เหล็กหนัง โอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่
บอกได้เขาบ่หาเขาก็หาเขาก็
อืม ได้ยังทางพุ่น เอา บ่บักพริกซื้อมาแต่พุ่นบ่ <laughs> คือซื้อไว้
ซื้อซื้อนี่
ผักบ่หลายว่าเทียนเนาะ
อืม ผักมันอึดเลย
เอาเนาะปลานี่คือหน่อยคือทางเฮ็ด
โอ้หน่อไม้ตุนมึงดู
หน่อไม้นี่ละกิมซุง
หน่อไม้มากระโดด หน่อใหญ่เนาะ
จ้า
คุณนั้นต้มแล้ว
อืม
อืม
ต้มก็ม
โอ้ยแต่แซ่บเลียเนาะ แต่แซ่บเนาะ อันนี้ถั่ว
ไปซอยใดเฮา
เขาซอยนี้เหรอตุน
ซอยนี้หรือซอยคุณ
ฮะ
มันมีสองซอยหนึ่งซอยนี้
ซอยซอยเลยซอยนี้ก็ได้
มา
ไป
ซอยนี้บ่ทันไปบ่
อืม
ไปบ่
ไปไปย่างก่อนมา เอาหมูเจ้าได้ได้หยังน้อย
คือบักตาลไปให้ยายจ้ะ
เออ ตาลตาล
สามสิบห้าบาทจ้า
ปลาทูเค็ม
คือเดี๋ยวน้องใหม่ น้องใหม่สุด
อืมน้ำไม่ต้ม
ถุงเท่าใดคุณยายนี่ถุงละห้าสิบนี่
อ้วนเนี่ยบอกถุงละยี่สิบ
จ้า น้องใหม่น้องใหม่สดบ่คะนี่
จ้า ถุงละยี่สิบบาท
ไปสุป
เอาใจถุงกันหน้ายายบัว
จ้ะ
จ้า
ไปสุป ได้ยังอีกแล้ว
มะเขือมันสดดีเนาะว่าสดค่ะค่ะ
เนาะงามคัก อืม
เออนั่นล่ะ
เจ้าถามเพิ่นเรื่องหยัง
แซ่บ
อ๋อ
นี่แม่เขาซื้ออยู่แคมป์ตรงสอกร้อยหนึ่งบ่หลายซ้ำนี่เขือมันสด
อันนี้เท่าไหร่
อันนั้นร้อยจ้ะ
ร้อย ร้อยห้า
อันนั้นร้อยห้าสิบล่างแล้ว
อืม
อ้อมแกง
ที่หมองมันยังเขายังขายแพง
อืม อืม งามเนาะบักเขือจานเท่าไหร่
จ้าเก็บไว้ใหม่จะเสียเนาะยี่สิบบาทค่ะ
งาน
หน่วยใสๆซะเลย
ไม่ครับเนาะใสมัน
เอาบ่ค่ะ
อืม
เก็บมันใหม่ๆดิหนึ่งมันบ่เสียรถดิ
ไปพ่วงเงิน เดินเฮ้า ไปซ้ายใด ซ้ายนี้เหรอ
แค่เก็บได้ซ้ำนี่คือสิโกน
<laughs> สิโพดอยู่ตัว เป็นไปได้อยู่บ่เจ้าว่า เฮ็ดพอหลายคักพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮา
ยายเนนวันนี้กี่บาทยายเนน
ผักสดๆ อืม นี่น่ะ โอ้ดอกเดียว
เออไป
อืมเห็ด เห็ดเผิงท่าม
เกิดย่ามเฮ็ดละโงกก็เจ้าเกิดว่าขับเจ้าบอก
ฮะ
เฮ็ดละโงกทางบ้านเขาเจ้าเกิดบักคัก
เลย เป็ด สองร้อยเก้าสิบ
ตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จ้ะตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มีแล้วแต่มัก
จังวะ จังวะสีเรื่องๆอยู่ อันนี้สองร้อยห้าสิบเด็บบ่
เออจ้ะสองหกอัน
จังวะสองร้อยห้าสิบเด็บบ่
สองห้าบ่
จ้ะได้บ่
บ่ได้จ้ะ
บ่ อันนี้สองร้อยเนาะ
อันนี้สองร้อย
จ้ะเอาตัวนี้ นี่พี่น้อง แนวใด ออกมาแล้วออกมาจากตลาดแล้วจ้ะ
เป็ดค่ะ อันนี้
ได้ปลา
ปิ้งปลาปลาปลาน้ำน้ำซี่
ได้ปลาได้ลิ้นหมูไหม
ไปบานข้าม ตลาดนี่มีทุกแนวเห็ดไข่เห็ดปวก เห็ดตับเต่า เนาะ ปลาประเภทปลานี่ก็หลายพี่น้องมีเป็ดมีไก่ เขาเจ้าเฮ็ดไว้แล้ว ปลาดาว นี่พี่น้อง ตลาด ตลาดธวัชดินแดง เป็นตลาดใหญ่ของละขายหลายหลายพี่น้อง ไปทีมงานเฮา ขนแทบสิบ่หวาดบ่ไหว เนื้อแห้งได้หลายเนาะ จ้ะ ไป อืม ของยายลีก็ได้เป็ดได้ ปิ้งปลาพี่น้องข้านไปเฮ็ด อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องไปกลับแล้วจ้า